สวัสดีชาว MapleStory R Evolution ทุกท่านนะครับ ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหินแร่สีฟ้านะครับ แล้วก็เหรียญศึกไกลไม่พอซื้ออุปกรณ์ขั้นสูงนะครับ ที่สูงกว่าที่เราใส่อยู่นะ และสำหรับคนที่ตีบวกไปขั้นสูงกว่าที่ด่าน Zakum กับเวลลุ่ม drop นะครับ ก็จะมีปัญหาในการที่ต้องหาแต้มมาซื้อแต่ว่าแต้มไม่พอซื้อนะ ช่วงหลังๆนี้แต้มมันจะไม่พอซื้อเพราะว่าของมันแพงนะครับ ผมก็อยากแนะนำว่าถ้าเกิดระดับห่างแค่ขั้นหนึ่งนะครับ ผมว่าให้ดองไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปซื้อก็ได้นะครับ ให้เราห่างสักสองขั้นแล้วค่อยซื้อนะ แล้วก็ซื้อเฉพาะที่เรายังไม่ drop นะครับ ให้เราลองตีด่านที่ drop ก่อน แต่ถ้าด่านต่ำกว่าของระดับต่ำกว่าก็ให้ซื้อของที่บวกพลังโจมตีนะครับ ที่บวกพลังป้องกันก็ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ เผื่อเรามีโอกาสตีบวกแล้วมันติด ติดขั้นสูงแล้วก็ได้เป็นสีส้มนะครับผม โดยการหาหินแร่สีฟ้าได้เยอะๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้กดขอพรนะครับ จากรอยกลางอากาศนะครับ ในด่านตัวนี้มันจะมีโอกาสในการเจอหินแร่สีฟ้านะครับ เป็นกองๆนะครับ กองใหญ่ๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอในรอบนั้นประมาณสองกองก็จะหาได้ประมาณ สี่ห้าหมื่นนะ ถ้าเจอสามกองก็หาได้เกือบเจ็ดหมื่นนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ผมเล่นไปผมผมเจอมากองเดียวนะ ก็เลยได้ไปประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะมีโอกาสในการตีบวกได้ขั้น สิบแปด หรือเปล่านะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ยังมีไม่กี่ชิ้นนะ เพิ่งได้ไม่กี่ชิ้นนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่อยากจะซื้อจากร้านค้าเพราะมันเปลืองนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะติดหรือเปล่านะครับผม โอกาสก็ค่อนข้างน้อยนะฮะที่จะได้ของระดับที่เราถึงขั้นตีบวกนะ แล้วก็เป็นสีส้มนะครับ ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะฮะสรุปก็คือไม่ได้นะครับ ไม่มีดวงเลย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยหาใหม่นะ เผื่อจะมีโอกาสเจอสักสามกองนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดซื้ออ่าผงสีม่วงในร้านค้าไว้บ้างนะครับ ถ้าเกิดมีไม่พอนะ ซื้อไปเลยนะครับ สักอันสองอันสามอันนะฮะ เวลาลงรอยอากาศให้เก็บเสียมคูณสามเท่าเอาไว้ใช้ใช้กับหินแร่สีฟ้าเท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้กับอย่างอื่นนะครับ